โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคก หนองนา พัฒนาชุมชน จังหวัดมุกดาหาร กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย สนับสนุนงบประมาณให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหาร ดำเนินการขับเคลื่อน ในพื้นที่ 7 อำเภอ ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2564 และนี่คือหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการที่มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น สามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตความเป็นอยู่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคำชัน คนยืนค่ะ อยู่บ้านท่าห้วยคำ หมู่ 7 บ้านเลขที่ 105 ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เข้าร่วมโครงการโคก หนอง นา พัฒนาชุมชน เมื่อปี 64 ขนาดพื้นที่ 3 ไร่ มีพื้นที่ทั้งหมด 46 ไร่ค่ะ ปลูกอ้อยทำนาค่ะ ตอนแรกเลยนะคะ ที่แรกก็บ่ได้ฮู้จักว่าโคกหนองนาเป็นหยัง เพิ่นละว่ามีโคกมีหนองจั่งซี้ เลยอยากได้หนองสระเลี้ยงปลาค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบปลาแล้ว แบบว่ามีแต่ซื้อปลากินจั่งซี้นะค่ะ พอไม่ได้ไปหาที่อื่นนะค่ะ บ่ได้ซื้อนะค่ะ ประหยัดรายจ่าย แบบว่าเฮาหากินทำกินเองแบบนี้นะคะ พอดีได้ประหยัดลง แบบว่าเฮามีหยังเฮาก็เอามาปลูก อยากชอบอะไรก็เอามาปลูกนะค่ะ เคยกินอะไรชอบอะไรที่เราไม่มีแล้วก็มาปลูก ก็ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะคะ ก็มีไม้ พวกไม้ยาง พวกหยังก็มาปลูกไว้กินเห็ดจั่งซี้ คิดว่าน่ะนะค่ะ คิดว่าจะมาปลูกไว้ พอมันใหญ่น่ะนะค่ะ แต่ว่าก็ทันได้ใหญ่ แต่ว่ามีปลูก มีไม้ผลค่ะ ไม้ผลก็ยังไม่ได้ผลเลย ใกล้แล้วค่ะ สงสัยจะปีนี้มะม่วงจะได้เป็นดอกแล้ว พืชผลไม้ก็มีกล้วยค่ะ มีหน่อไม้ ก็พวกผัก ก็มีข่า มีตะไคร้แบบนี้แหละค่ะ เรามาปลูก มีดอกกระเจียวค่ะ ค่ะ กระเจียวก็ขายได้ทั้งหัวทั้งทำบุญทำนี่ค่ะ มีเป็นบุญเป็นงานน่ะนะค่ะ ก็เอาไปร่วมงานเพิ่น จำหน่ายก็มีค่ะ จำหน่ายก็แบบเป็นงานเป็นหยังก็ไปจำหน่ายค่ะ แล้วก็ไปทำบุญด้วย แล้วก็ขายก็ได้ มีคนสั่งก็ขายค่ะ ได้ขายอยู่ มีรายได้เข้าอยู่ค่ะ แล้วก็เลี้ยงปลาค่ะ เลี้ยงปลา ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาดุกก็มีอยู่ ปล่อยอยู่ค่ะ ปลาดุก ปลาเข็ง แล้วก็มีหมูค่ะ ลูกหมูมีอยู่ 10 ตัวค่ะ หมูก็สร้างรายได้ได้แล้วค่ะ มีงัวค่ะ ก็ชอบอยู่ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงรายจ่ายเฮามัน ประหยัดนะค่ะ ให้ประหยัดให้แบบว่าเฮาหากินทำกินเองแบบนี้นะคะ ค่ะเนาะก็ความเป็นอยู่ ก็รู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็มีน้ำใช้มี พืชพันธุ์ธัญญาหารนะค่ะมี แบบ เหลือกินเหลือใช้นะค่ะ พอกินพอใช้ ค่ะ พอกินพอใช้ ค่ะเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ค่ะ รู้สึกว่าดีใจค่ะ ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ กระทรวงมหาดไทยที่ได้มีโอกาสนี้ที่ให้ได้ร่วมโครงการค่ะ